Five, four, three.
สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณมากที่รปศหกของเราทุกคนได้มาร่วมกันในวันนี้ วันนี้อาจจะไม่ได้มาพร้อมกันหมดทุกคนก็ถือว่าเราได้มีโอกาสที่จะได้รับเริ่มนับหนึ่ง เนาะในโอกาสนี้ก็คือในฐานะที่ เจ้าภาพนะครับก็คือคุณดอมนะครับได้รับอาสาเป็นเจ้าภาพในปีแรกนี้และในปีต่อไปก็จะเป็นพระพาชัยและหน่วยอื่นๆ ครั้งต่อไปก็อยากให้หน่วยอื่นๆได้มีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับมาร่วมกิจกรรมกับเราเพิ่มขึ้นเนาะในฐานะที่เราเป็นเพื่อนรปศหกทุกคนก็มีความสมัครสมานตั้งแต่เราเรียนจบกันมาเราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสในการเจอกันสักเท่าไหร่ นะครับก็ถือว่าวันนี้ก็หลังจากห่างหายจากโควิดไป เราก็ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่า เราจะผูกพันแล้วก็จะไม่ลืมกันนะครับก็ในวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้มาร่วมกันก็ขอบคุณครับ
ครับ
ต่อไปเชิญพี่ดอมครับจะ
พี่ๆน้องๆแล้วก็ขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างมากเลยปีนี้ปีแรกเนาะก็ ชุลหุกันนิดนึง ก็ ยินดีอย่างมากเลยที่ที่เราได้มาขอบคุณทางพระพาชัยขอบคุณทางบุรีรัมย์แล้วก็ขอบคุณทาง เอ่อ ประโคนชัยนะครับ ประโคนชัยถึงถึงมีน้อยแต่ก็เต็มร้อย ก็บางถั่วก็เป็นเจ้าภาพคนเดียวรับคนเดียวคนอื่นเขาก็ติดธุระบ้างป่วยบ้างก็ถือว่า ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยก็หวังว่าปีหน้าเราก็จะพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วก็ปีปีต่อไปต่อไปก็อาจจะ ดีกว่านี้ พร้อมกว่านี้ ครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ พี่ๆเดินทางโดยสวัสดิ
ขอบคุณท่านประธานนะครับท่านประธานที่ประสานงานพวกเราทุกคนนะครับเราก็เจอกันแค่ในโซเชียลนะครับเนาะในหน้าตาจริงๆเราก็ไม่ได้เจอนะครับวันนี้ก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้พบเจอทุกท่านนะครับหลังจากวันที่เราเรียนจบมาก็ประมาณ สี่ถึงห้า ปี นะครับเป็นครั้งแรกที่เราพบหน้ากันจริงๆนะครับก็ขอบคุณทุกท่านในส่วนของพระประชัยนะครับปีหน้านะครับเราจะเจอกันนะครับเดี๋ยวทางพวกผมจะนัดล่วงหน้าประมาณหนึ่งเดือน นะครับให้ทุกท่านได้เตรียม ได้เตรียมอัดเตรียมนะครับเตรียมเครื่องดื่มนะครับสะสมเครื่องดื่มไว้นะครับเนาะสะสมเครื่องดื่มโซดาไว้นะครับกับแกล้มไปทานที่พระพลาชัยนะครับเราจะเตรียมไว้ให้นะครับก็ในส่วนของพระพลาชัยก็
ไปเก็บ เก็บการพฤกษ์
ยินดีนะครับยินดีที่ที่เราจะสานต่อความสัมพันธ์ของเรานะครับคือเราร่วมกันมาตั้งแต่เราอยู่บชชใช่ไหมครับบชชเราไปเจอกันแค่ในส่วนกลางนะครับพอเราไปเรียน พอเราไปเรียนรปศเราก็เจอกันจริงๆนะครับก็ขอบคุณทุกท่านความเมตตาความเอื้ออารีนะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะครับเจอกันในครั้งคราวหน้านะครับก็ อาจจะมีฉลองงานแต่งนะครับงานแต่งของแม่ดองที่เขาได้ดองกันไว้แล้ว นะครับเนาะ อาจจะฉลองอาจจะฉลองหรือไม่ฉลองก็
สวยและรวย
ก็แล้วแต่แม่ดองเขาคุยกันเนาะนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับปีหน้าเจอกันที่พระพลาชัยครับผมครับ
ครับ